ไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้จะมาช่วยแก้ได้ไหมแย่นะคุณเนาะ
ครับ
แย่ดูแล้วลำบากกันไปหมดค้าขายก็แย่ข้าวของแพงแย่ไปหมด
อันนี้ปกติไม้เท่าไหร่ยาย
ไม้ละห้าบาท
ไม้ละห้าบาทอ๋อ
ไม่ขึ้น
แล้วข้าวเหนียวถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละห้าจ้ะ
ทุกอย่างห้าหมด
ไม่ขึ้นราคา
หน้าธนาคารกรุงเทพสระบุรี ตรงอยู่ตรงนี้มากี่ปี
ก็มาซื้อบ้านอยู่หลังธนาคารกรุงเทพเนี่ยมาตั้งแต่แถวนี้ยังไม่มีบ้านคน
เออ
เป็นป่าหมดเลย
อืม
แล้วยายมาอยู่ยายก็ไปขายตลาดลุงตั้งแต่ตลาด
อ่า
ยังสร้างไม่เสร็จเลย
ก็คือก็คืออยู่อยู่ตรงนี้มาสามสิบปีโอ้โห
ค่ะ เพราะเมื่อก่อนนี่ก็ซื้อรถเข็นคันหนึ่งเข็นขนมปังซอยเนี่ยอีกคนทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ธนาคารกรุงเทพก็ไม่มีเมื่อก่อนมาอยู่ปีแรกอะ
เออเออ
ไปขายตลาดลุงเมื่อก่อนนะหมูตอนนั้นหมูโลห้าสิบบาท
แสดงว่าขายทุกวันนี้คือลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ไปไปไปกี่รุ่นกี่รุ่นกี่รุ่นหมดแล้วตั้งแต่สบวก็ไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นเลยนะตอนนั้นเอแจ็คก็ไปเป็นรุ่น
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยป้าไปขายตั้งแต่ป้าไปเที่ยงคืน
เออ
เที่ยงคืนป้าไปตลาดลุงอ่ะ
หมูปิ้งเที่ยงคืน
มาไปป้ามีมีป้าเจ้าเดียวที่ขายหมูปิ้งอ่ะ
เออ
ป้าก็ไปขาย เมื่อก่อนคนมันเยอะนะ
อ่าฮะ
ตอนนั้นตลาดไทยยังไม่สร้างอ่ะอู้ชาวบ้านเนี่ยก็ตีเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะมากันแล้ว
ครับ
แล้วเอแจ็คเลิกเนี่ยโอ้โหต้องมาหมูปิ้งเจ้าเนี่ยไม่มีใครขายหรอกกลางคืนนะมียายเจ้าเดียวเนี่ย สมัยก่อน
อันนี้เขาเขาเรียกหมูปิ้งยายชื่ออะไร
หมูปิ้ง ของยายเป็นหมูหมูสูตรโบราณ
ไม่หมายถึงยายยายชื่ออะไร
อ๋อยายชื่อป้าตา
หมูปิ้งปาตา
จ้ะ
สูตรโบราณมีนมสดด้วยไหม
จ้ะ ไม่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 
ไม่มีแต่เป็นสูตรยายโดยเฉพาะ
นมสดนี่มันคือที่เขาไปหมักนมสดนี่ที่เขาเป็นหมูอะไรมาสไลด์
ครับ
เป็นหมูอะไร
แต่ของของป้าไม่ต้องไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่ของป้านี่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เขายายก็เจ็ดสิบกว่าแล้วจ้ะ
เจ็ดสิบแล้วเหรอ
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
เหรอ
ยังยังทำได้หนูยังแข็งแรงต้องสู้
อืม
มันอยู่ที่ความขยันหนูความขยันกับความพอใจ
ครับ ครับ
ที่ขายของเนี่ย
อืม
ถ้าไม่มีความขยันกับไม่มีความพอใจเราก็ทำไม่ได้ท้อแท้หลายครั้งแล้วของมันขาย
ครับ ครับ
มันเศรษฐกิจมันมาแบบนี้ของมันแพงเนาะ
อืม
เราจะไปขายแพงก็สงสารคนกินอยู่รุ่นต่อรุ่น
อืม อืม
หมูยายเนี่ยไม่นุ่มไม่นิ่มหรอกนะ
ครับ
ไม่นิ่มเปื่อยยุ่ยเหมือนที่เขาทำกันหรอกนะเพราะเขาใช้โซดาอะไรต่ออะไร
อ่า อ่า
มันมันอันตราย
ของยายนี่ธรรมชาติ
ค่ะธรรมชาติ
อืม
คือเนื้อสันนอกมาถึงมาล้างสะอาดหั่น
อ๋อนี่เป็นเนื้อสันนอก
ค่ะใช้สันนอก
นอกยังไม่ได้สันใน
อ
สันนื
ม
ถ้าสันใน
อกสันนอกที่เป็นเส้น
รุ่นตัวนี้
ค่ะ
ถ้าสันนอกจะรุ่นตัวนี้
เหรอ
สันนอกที่มีสองเส้น
สันสันในสันในมันนิ่ม
เออ โอ้นี่แบบบ้านๆเลยใช่ไหม
สันในนะนิ่มนะแต่แพงไปหน่อย
ใช่โบราณเลย
อืม
กินแล้วไม่มีอันตราย
ครับ
ปลอดภัยไร้สารพิษ ปีนี้ก็เลอะๆแล้วนะหลงหลง
มาตั้งตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงฮะหกโมงตรง
เนี่ยเนี่ยมามาป่านเนี่ยนะลูก
อ๋อ ก็หกโมง
ก็มานี่แหละเราได้ซื้อพระเจ้าแน่
อืม
ตอนนี้มาขายหมูปิ้งมาอยู่สระบุรีมาเซ้งร้านก็เลยโดนเขาหลอกเสียไปนี่ก็เลยนี่
อืม หมายถึงมาเซ็งร้านก็โดนเขาหลอกอีก
เออโดนก็หลอกจริงเขาไม่เซ้งกันหรอกเราไปเสียสองหมื่นฟรีๆเลย แล้วมาขายข้าวแกงก็ขายไม่ดีตอนนั้นน่ะ
ครับ
เพราะป้าย้ายจากทางใต้ใช่ไหมป้าก็มาขายข้าวแกงแกงใต้คนยังกินไม่เป็นสมัยก่อน
อ๋อ ป้าเป็นคนภาคใต้ด้วยป่ะ
จ้ะ
แล้วย้ายถิ่นฐานมาจากไหนครับเนี่ย
ยายเป็นคนสุราษฎร์
สุราษฎร์
จ้ะจะเป็นคนจีน
อืม แต่เป็นคนจีน
จ้ะ
แล้วคุณตายังอยู่ไหมครับเนี่ย
เราเสียหมดแล้วจ้ะ
เสียหมดแล้วมีลูกกี่คน
จ้ะ ลูกก็มีลูกสามคน
เรียนจบหมดแล้ว
จ้ะ
ขายหมูปิ้งส่งอย่างเดียว
ก็ไม่เชิงอ่ะ
อืม
หมูปิ้งนี่มาขายตอนหลัง ก็ขายกันทำมาหากินกันเนาะ
อืม
พูดถึงรวยก็ไม่รวยหรอกหนูก็พอได้อยู่ได้กินนะไม่รวยหรอก
ครับ อืม
เราทำพอได้อยู่ได้กินเพราะเราไม่ได้ขายแพง
เนี่ย ใครจะกินหมูปิ้ง ยาย หน้าธนาคารกรุงเทพสระบุรี
แล้วคุณมาทำไมล่ะสระบุรีเนี่ย
มาทำงาน
อ๋อมาทำงานเหรอคะ
ใช่ครับ
ตรงเลดฟิวจะมีพวกทำงาน
เยอะเยอะใช่
SCG อะไรเยอะ นานๆก็จะมา.